หน้ายังกับพลาสติกเลย วันนี้มาฉลองวันเกิดน้องกัน ดูอ่ะเฮ้ยเขาก็แต่งเกมฟุตบอล ดูดิ
เค้กอร่อยเปอร์
ไป
ทำงานบ้านเหรอ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด อ๋อ
ตัวเด็ดของงาน นี่
แม่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ
ใช่พรุ่งนี้ก็โรงเรียน
นั่นดี
ก็อร่อยดี
นี่เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิด
ข้าวของเกิดเรียวอดก้าเราเว้ย
บ๊ายบายสิ อายไหมฟิน
อายทำไมวะ
<laughs>
ไปเอาเบียร์ไม่ทำมา
ไอ้แดง
ก็ มันยังไม่ได้เปิด ทุกคนยังไม่ได้กินนะคะ
กินเค้กอร่อยเวอร์
ดูฟิล์มทำอะไรเดี๋ยว
ใครเขาเป็นคนอยากกินวะน่ะ
ใครไม่รู้
เจฟีนจะดีด
เจ้าของวันเกิด How are you?
เฮ้ยไปเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อน
How are you?
ไอ้แป้งแม่อุตส่าห์เรากล้องเลยฮะ
ดีเจฮะ
แม่อุตส่าห์เรากล้อง
เราชอบเพลงเนี้ยพี่อ่ะดูไปฟัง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 ของ
แพทไหนเอาแพทคืนเขาเดี๋ยวนี้เลย
โอเคค่ะจัสมินค่ะ
ไห น
เป็นอะไร
อุ้ยหน้ายังกับพลาสติกเลย
ขอนั่นขอ
แป๊บนึงค่ะ
แปดหน่อย
ขออะไรนะ
แลดูคืนนี้ทุกคนจะได้นอนบ้านเราหมดเลยจริง
ไม่แน่ว่ะเราต้องกลับบ้านชัวร์
โอเค
แม่มารับหนูหน่อยคนขับรถเมา
แม่โทรไปขอแม่กิ่งให้ดิ
เพลงอะไร
กล้าหรอก
โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
แล้วใค รจะนี่จ๊ะ